เอสเพลย์นำผู้ชมมาที่ลีโอเชียงรายสเตเดียมนะครับ ดูเกมการแข่งขันอีกหนึ่งคู่สำคัญของฟุตบอลรีโวไทยลีกครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตร รุนภักดีและคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ดู line up กันหน่อยครับ วันนี้ของเจ้าบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ ทีมเยือนอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ วันนี้ในระบบ สี่ สาม สาม ครับ
เป่าให้สัญญาณเริ่ม battle ครับชุดส้ม ลีโอเชียงรายเจ้าบ้านออกบอลก่อนครับ รัตนากรข้อทางพรรษา แทงมาสุภชัยแปะเล่นกับพีรดลแล้วซัดไกลลงนี่โอ้โห
โอ้โห
ว่าปล่อยจังหวะนิดเดียวครับจับแล้วใส่เลย
โอ้โห ดูมุมตรงนี้นะครับบอลตกพื้น เหมือนจะโดนนิดนึงด้วยนะครับ
ศิวกรเปิดเอามีฉลับตรงนี้โอ้โหว่าบอลไปฉลับแล้วทำให้ถึงฟิลิปเป้นะครับแต่จังหวะช้าตรงนี้อาจจะฟ้องเอาเตะมุมไม่ได้ครับ
อ่ะดูอีกทีครับฟรีคิกเปิดมาแล้วยิงของฟิลิเป้ครับโอ้โห ดูว่าโดนโดนยังไง จริงๆก็เหมือนได้ยิงแล้วรอดไปเลยครับ
สายของธีรทรเปิดเข้ามาหมงได้เอาอีกทีหนึ่งบอลสองเรายิงได้แล้วครับหนึ่งศูนย์ครับตรงนี้ขึ้นนำโดยกรเขาสิทธิ์ครับ
นาทีที่สามสิบครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ จากโกรันคาวสิทธิ์นะครับ ดูฟรีคิกเตะมุมของธีรทรนะครับเนี่ยโหม่งมาโอ้จากพรรษานะครับ เหมือนยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกด้วยครับ โอ้ดีดดีดลูกนี้ จับ เนี่ยครับโอ้โหเทคนิคการชิง โอ้เหลือร้ายจริงนะครับคาวสิทธิ์ เนี่ยครับโอ้โหไปด้วยครับ
เลยครับยังทุบทิ้งได้สรานนท์ ดูดบอลลงครับเศรษฐสิทธิ์จะหนีทันทีละทรออกไปเสียบอลดื้อเลยแล้วเปิดเข้าไปอีกทีได้ป้องตรงนี้โอ้โห
ไปที่ไหนครับดูครับตรงนี้ก่อน ไม่กล้ารับจังหวะแรกนะครับ แล้วเปิดไปอีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้ตั้งใจเลยครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีแค่พรรษานะครับ
ตรงนี้เสียบอลครับมนตรี เสร็จทางพีรดลให้ทำชิ่งแกะแล้วหลุดเข้าซ้ายยิงโอ้โหยังออกมาบล็อกไม่ได้ครับโอ้ตรงนี้คือถ้าเข้าขวานี่เป็นเรื่องกันเดี๋ยวซ้ายยังไงจังหวะมันก็ต้องลองแล้วครับพีรดล
อืม จังหวะก่อนหน้านี้นะครับ ทำชิง ของพิรดลนะครับโอ้
โรกิต เอียงหาจังหวะ ยังมีเสือสิทธิ์บังอยู่นะครับแล้วธีรทรเปิดเข้ามาโอ้โหลูกนี้นี่ครับที่ทางลมครับโอ้โหเกือบจะมุดเข้าประตูแต่ยังปัดทิ้งได้สรานนท์
โอ้แล้วรู้ด้วยครับธีรทรนี่ ดูเปิดเนี่ยเปิดแบบ กะเข้ามาให้ลุ้นเลยนะครับโอ้โหเนี่ยแล้วบอลตกมีน้ำหนักนะครับพอลมมันช่วยตรงนี้เนี่ยโอ้โห เกือบไปครับ โอ้โห
ดูเหมือนน่าจะเป่า หยุดเกมชั่วคราวไปก่อนนะครับ คือมันมีลมอะครับ
ลูกลูกเห็บ
อ๋อลูกเห็บด้วยครับ
ครับโอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวสู้กันต่อครับยังมีเวลาให้ทั้งคู่ ลุยกันต่อในช่วงเวลาที่เหลือ
ค้างเอาไว้จากจังหวะ เตะมุมของธีรทรนะครับ เปิดเข้ามาตรงนี้บอกอ้าวโอ้ไปเลยครับโอ้โหสองศูนย์ครับโดยพรรษาเหมวิบูลย์โอ้โหกลับมานี้แบบ เหมือนเล่นกันสองคนเลยครับเปิดข้ามไปเลยเกาหลังเชียงรายนี่โอ้โหแทบจะยืนดูหมดเลย
ก็คนอื่นเนี่ยอาจจะสมาธิไม่ดีครับไม่ว่าจะฝั่งของบุรีรัมย์หรือว่าเชียงรายแต่บอลอยู่ที่ธีราทรเปิดถึงพรรษาเล่นกันสองคนเลยครับจบเลยแบบนี้ครับ เกมรับ ปล่อยไปนิดเดียวครับสุริยาสิงห์มุ้ยไม่ตามต่อไม่ตามให้สุดครับ โอ้โหบอลเปิดมาในตรงกลางพอดีประตูเป๊ะเลยนะครับนั่นพรรษาวิ่งโฉบเข้ามา มีส่วนแน่นอนครับเกมที่หยุดไปกับจังหวะความต่อเนื่องของเกมแล้วก็สมาธิครับ
จะจ่ายไปให้สุภชัยไม่ได้ครับตรงนี้อาทิคุณทะลุเอาแล้วครับตรงนี้มีโอกาสเพราะว่าหลุดมาไม่ล้ำหน้าเลือกหาจังหวะคลิปที่เป็นจิ้มอ้าวลอดขาศิวรักษ์ครับไล่มาหนึ่งต่อสองครับเชียงราย
โอ้โหนี่ก็เด็ดขาด เหมือนกันทางคิมจีมินนะครับ โอ้เลี้ยงลุยมาเรื่อยเลยครับมั่นใจในความเร็วของเขา ดูครับ เปิดมาไม่ล้ำครับอยู่เส้นกลางสนามอยู่แล้วนะครับ คิมจีมิน จับแล้วเลี้ยงตะลุยมาเรื่อยเลยครับโอ้โหทางเอวิสุรกาเนี่ยพอเข้าในกรอบเขตโทษเนี่ยยังไงก็ไม่กล้าตัดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยตัดเข้าปาดหน้าเลยนะครับนั่น ไม่กล้าตัดนะครับถ้าตัดเนี่ยเจ้าตัวอาจจะโดน ทั้งลงโทษทั้งจุดโทษแล้วก็ น่าจะถึงใบแดงก็ได้นะครับเลือกวิ่งตามแต่วิ่งตามก็ไม่ทันแล้ว มาตรงนี้เนี่ยมี เสียงนกหวีดมา หรือว่าไงเหมือนจะเป็นฟรีคิกของทางเชียงรายด้วยหรือเปล่าครับมาเริ่มสนุกอ้าวแล้วครับ เป็นฟรีคิกของเชียงรายนะครับเพราะว่าสุภชัยใจเด็ดเนี่ยโดนใบเหลืองนะครับ ต่อส้นมาครับ โชติพัฒน์นะครับ อีกหนึ่งตัวสำรองที่ลงมา
นี่ครับซ้ายของสรุปการ แล้วปั่นลูกนี้เอ้าหุ้ยปั่นชนเสาครับโอ้โหเกือบเหมือนกันแล้วตั้งนำซัดลูกนี้โดนไม่เต็มแล้วบอลก็โอ้โหออกไปครับ
ครับศิวรักษ์ นี่ขยับมาผิดมาอีกทางหนึ่งก่อนนะครับแต่ยัง ไหวตัวทันในการที่จะกลับไปแล้ว ปัดทิ้งได้นะครับศิวรักษ์โอ้โหนี่ super save มากเหมือนกันนะครับ
บอลออกมาโชติพัฒน์ มีขวางสองด่านตัดเข้าในครับโชติพัฒน์เลือกใจตัดหลังคิมจิมินเอ้ายิงโอ้โหตรงนี้ ว่าน้ำหนักบอลไหลนี่ก็จึงหวาดเสียวกันหมดเลยครับแต่สุดท้ายนี่
ดูอีกทีจังหวะตรงนี้นะครับโอ้โหเหลือๆนะไม่ล้ำอยู่แล้วครับโอ้โหนี่ช่องนี่สวยมากๆนะครับให้มา แต่ยิงลูกนี้เนี่ยบอลมันไหลแรงไปหน่อยครับเข้าไม่ถึง
ธีรทรเปิดเข้ามาเอาบอลเลยโอ้ยตรงนี้ตกพื้นแล้วปัดทิ้งได้ครับอืมแต่ผู้ตัดสินที่ปล่อยเป็นจังหวะที่ตอนแรกเนี่ยผู้เล่นของเชียงรายก็ฟ้องว่าน่าจะได้ฟาวล์แต่โอ้โหก็ยังเซฟได้นะครับ
ครับโอ้แต่ชนะอีกแล้วครับ การเล่นเกมรุกในกรอบเขตโทษเนี่ยหาจังหวะมงให้ดีนะครับ นี่โอ้โหสุภชัยนี่
กลายเป็นคายบอลให้กับทางเชียงรายทีนะครับ ศิวกรเล่นกับทางสุริยา สุริยาเปิดตักเข้ามาให้วิกเตอร์ขึ้นมองโอ้โหตรงนี้ปัดได้ครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับลูกเซฟของทางศิวรักษ์อีกแล้วครับ
ดูครับ เปิดมาแล้วขึ้นเทเต็มเต็มตกพื้นนะครับแต่
ตัวรอดแต่ว่าออกบอลมาเข้าทางศิวกร บวกกันตรงนี้ สุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันไปเลยครับ
เป็นบุรีรัมย์นะครับยูไนเต็ด คว้าสามแต้มแล้วก็คว้าแชมป์สมัยที่แปดได้สำเร็จนะครับเก็บสามแต้มตอนนี้มีเพิ่มเป็นเจ็ดสิบคะแนนนะครับก็การันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการคว้าแชมป์ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นสมัยที่แปดของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
และทั้งหมดนี้ครับคือการถ่ายทอดสดวันนี้ครับผมวรพันธ์อนุภักดีและคุณเกริกชัยคุณโชลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ